ค่ะแล้วก็จะมาแข่งเป่าลูกโป่งกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวให้อลิสเริ่มก่อนนะครับผมอลิสจะแข่งกับทาวินนะครับ เป่าโดยใช้ปากนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องช่วยนะครับ ดูว่าใครลูกใหญ่กว่ากันนะครับครับ แล้วเดี๋ยวช่วยตัดสินกันด้วยนะครับผมอลิสสู้สู้อลิสสู้สู้ดูว่าอลิสจะไปถึงไหนนะครับผมอลิสได้แค่นี้นะครับ ตาทาวินบ้างครับ เพื่อนๆดูครับผม ทาวินตั้งใจเป่านะครับ น้ำลายอย่าออกมาเยอะครับ เป่าให้ลูกใหญ่ๆเลยนะนี่โอ้ดูความแข็งแรงครับ ปอดทาวินนี่แข็งแรงมากนะโอ้ใหญ่ไหมครับ ดูครับดูปากทาวินนะเพื่อนๆดู ดูความแข็งแรงนะสุดยอดนะเฮ้ยทาวิน โอ้โหทาวินจะเป่าแตกเลยเหรอทาวิน ทาวินเสียว เสียว เสียว โอ้โหทาวินชนะครับผมดูท่า